ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ไม่ได้โหดแค่เกมรุก เจาะปัจจัยลิเวอร์พูลกับการเสียประตูน้อย นอกจากมีเกมรุกที่โดดเด่นจนเป็นทีมที่ทำประตูในพรีเมียร์ลีกได้มากที่สุดเป็นอันดับ 2 ร่วมประจำฤดูกาลนี้ที่จำนวน 26 ลูกแล้วนั้น อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงในตอนนี้ก็คือเกมรับที่เหนียวแน่นจนเสียไปเพียง 8 ลูก ผลงานดังกล่าวทำให้หงส์แดงคือทีมที่เสียประตูในพรีเมียร์ลีกน้อยที่สุดในตอนนี้ ขนาดเกมล่าสุดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขายังเก็บคลีนชีทได้เลย และตัวเลขเหล่านี้คือสิ่งที่ตอกย้ำว่าทำไมลิเวอร์พูลเพิ่งเสียประตูไปแค่ไม่กี่ลูก นายทวารหนึบทั้งคู่ ทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าอลิสซอนเบเกอร์เป็นผู้รักษาประตูที่หนึบมากแค่ไหน โดยฤดูกาลนี้เขาต้องรับมือกับลูกยิงตรงกรอบที่มีโอกาสเป็นประตูสูงถึง 5.6 ลูก ต่อการลงเล่นในทุกรายการ แต่เขากลับเสียจริงๆแค่ 3 ลูกเท่านั้น หรือก็คือเขาเซฟช็อตแบบนั้นได้ 2.6 ลูกด้วยกัน อย่างไรก็ตามแม้ว่าอลิสซอนจะเจ็บไปจนควีวินเคลเฮอร์ต้องลงมาเล่นแทน แต่นายด่านชาวไอริชก็ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเหมือนกัน เพราะเขาต้องรับมือกับลูกยิงตรงกรอบที่มีโอกาสเป็นประตูสูง 12.2 ลูก จากการลงเล่นในทุกรายการ แต่กลับเสียไปแค่ 3 ลูกเท่านั้น เรียกได้ว่าเขาป้องกันการเสียประตูได้มากถึง 6.2 ลูกเลยทีเดียว เกมรับตรงกลางสุดแข็งแกร่ง อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์อาจจะเป็นที่รู้จักจากบทบาทในเรื่องเกมรุก แต่จนถึงตอนนี้เขาก็ถือว่าช่วยเกมรับได้ดีพอตัว เพราะปัจจุบันเขาคือกองกลางที่สกัดโดนบอลมากเป็นอันดับ 5 ของพรีเมียร์ลีกจากการทำได้ 32 ครั้ง ส่วนไรอันกราเฟนแบกก็ตอบแทนความเชื่อใจของอาร์เนอร์ สล็อตได้เป็นอย่างดี กับการต้องรับบทบาทแบบนักเตะหมายเลข 6 เพราะเขาคือกองกลางที่แย่งบอลมาครองโดยรวมได้มากที่สุดของพรีเมียร์ลีกประจำซีซั่นนี้จากการทำได้ถึง 75 ครั้ง และเป็นมิดฟิลด์ที่ตัดเกมโดยไม่ต้องพุ่งเสียบได้มากเป็นอันดับ 2 ของลีกด้วย จากการทำได้ 24 หน ไม่เพียงแค่นั้นกราเฟนแบกยังเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางที่มีเปอร์เซ็นต์ชนะในการดวลตัวต่อตัวกับคู่แข่งมากเป็นอันดับ 2 ของลีกเช่นกัน หากนับเฉพาะคนที่ลงเล่นอย่างน้อย 5 เกมจากการทำได้สูงถึง 64.7% กำแพงฟานไดและโกนาเต้ เฟอร์กิลฟานไดยังคงเล่นได้สมกับที่หลายคนยกให้เขาเป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กที่ดีที่สุดของโลกในตอนนี้ ปัจจุบันเขาคือเซนเตอร์แบ็กที่ตัดบอลแบบไม่ต้องพุ่งเสียบได้เยอะที่สุดของพรีเมียร์ลีกที่จำนวน 25 หน และยังเป็นคนที่ชนะการดวลลูกกลางอากาศมากที่สุดเป็นอันดับ 3 หากนับที่จำนวนครั้งด้วยจากการทำได้ 25 หน ขณะที่อิบราฮิมาโกนาเต้ก็ก้าวขึ้นมาช่วยเหลือฟานไดได้เป็นอย่างดี เพราะในบรรดากองหลังของพรีเมียร์ลีกที่ขึ้นดวลลูกกลางอากาศอย่างน้อย 12 ครั้งในฤดูกาลนี้นั้น โกนาเต้ก็คือแนวรับที่มีเปอร์เซ็นต์ชนะการดวลลูกกลางอากาศเยอะเป็นอันดับ 2 ของลีกจากตัวเลข 82.35% เทรนต์รุ่นปรับปรุง ตลอดเวลาที่ผ่านมาหลายคนมักจะบอกว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเล่นเกมรุกได้ดีแต่เล่นเกมรับได้แย่ ซึ่งนั่นก็ทำให้ฤดูกาลก่อนมีบางครั้งที่เขาโดนจับไปเล่นเป็นมิดฟิลด์บ้าง โดยมันก็มีทั้งเกมที่เขาทำได้ดีและน่าผิดหวัง ทางนี้ในซีซั่นนี้สล็อตเหมือนจะรู้วิธีใช้งานเทรนต์ในด้านเกมรับ เพราะนอกจากให้เขารับบทแบ็คขวาแบบยาวๆแล้วนั้น ดาวเตะชาวอังกฤษยังมีผลงานด้านการเข้าสกัดดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาด้วย เพราะเขาสกัดโดนบอลเฉลี่ย 3.3 ครั้งต่อ 90 นาที กับการเล่นในพรีเมียร์ลีกประจำซีซั่นนี้ ขณะที่ตลอดทั้งซีซั่นก่อนตัวเลขด้านนี้ของเขาอยู่เพียง 1.6 ครั้งต่อ 90 นาทีเท่านั้น บางคนอาจจะบอกว่าที่ตัวเลขของเทรนต์สูงขึ้นแบบนั้นมันเป็นแค่เพราะสล็อตสั่งให้ฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งเล่นเกมรับมากขึ้น แต่ถ้าเทียบกับผลงานของแอนดรูว์ โรเบิร์ตสันก็จะเห็นว่าไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย เพราะซีซั่นนี้แบ็กซ้ายชาวสกอตมีค่าเฉลี่ยการสกัดโดนบอลที่ 1.4 ครั้งต่อ 90 นาที ลดลงมาจากฤดูกาลก่อนที่ทำได้ 1.9 หนต่อ 90 นาที เรียกได้ว่าตอนนี้เทรนต์มีผลงานด้านเกมรับที่โดดเด่นอย่างมาก จนแทบจะเรียกได้ว่าครบเครื่องแล้วก็ว่าได้ ชัยชนะเหนือแมนซิตี้กับแชมป์พรีเมียร์ลีกที่อยู่ในกำมือลิเวอร์พูล ชัยชนะเหนือแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-0 ของลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้ลูกทีมของกุนซืออาร์เนอร์ สล็อตมีแต้มนำเป็นจ่าฝูงเหนืออันดับ 2 อย่างอาร์เซนอลและเชลซีถึง 9 แต้ม รวมทั้งทิ้งห่างเรือใบสีฟ้าถึง 11 แต้ม อาร์เซนอลรองแชมป์ใน 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาและเชลซีที่ทำผลงานได้ดีกว่าที่คาดไว้ภายใต้การนำของโค้ชคนใหม่อย่างเอนโซ มาเรสกาอยู่อันดับ 2 ร่วมกันหลังจากชนะสุดสัปดาห์นี้และล่าสุดแมนซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องหล่นไปอยู่อันดับที่ 5 ในตารางคะแนนเรียบร้อยแล้ว สล็อตกล่าวหลังจบเกมว่ามันเป็นตำแหน่งที่ดีที่เราได้มาอยู่ตรงนี้ พวกคุณรู้ดีว่าผมว่าทีมอย่างอาร์เซนอลและแมนซิตี้สามารถชนะทุกเกมตั้งแต่ตอนนี้จนถึงสิ้นสุดฤดูกาลเชลซีก็สามารถเก็บชัยชนะได้ทุกเกมเช่นกัน มันทำให้พรีเมียร์ลีกน่าสนใจมากเพราะที่นี่มีทีมดีๆมากมายฤดูกาลที่แล้วคะแนนระหว่างอาร์เซนอลกับซิตี้แตกต่างกันมากระหว่างซีซั่นแต่ซิตี้ยังสามารถกลับมาได้ ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ของออปต้าทำนายผลว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้สูงถึง 85.1% หลังจากสล็อตซึ่งเข้ามาแทนที่เจอร์เกนคล็อปอดีตโค้ชชาวเยอรมันเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาและทำผลงานน่าเหลือเชื่อด้วยการพาหงส์แดงชนะ 11 เกมจาก 13 เกมแรกในพรีเมียร์ลีกขณะเดียวกันสล็อตวัย 46 ปียังสร้างสถิติเก็บไป 34 แต้มซึ่งมากที่สุดในฐานะกุนซือที่คุมทีม 13 เกมแรกในพรีเมียร์ลีกเทียบเท่ากับกุสฮิดดิงเทรนเนอร์รุ่นพี่ร่วมชาติชาวดัตช์ที่เคยทำไว้กับเชลซีในกลางฤดูกาลปี 2008 ถึง 2009 ก่อนหน้านี้มีเพียง 2 สโมสรเท่านั้นที่ทีมนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเหนืออันดับ 2 9 แต้มหลังผ่านไป 13 เกมได้แก่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาล 1993 ถึง 1994 และเชลซีในฤดูกาล 2005 ถึง 2006 ซึ่งทั้งสองทีมก็คว้าแชมป์ได้ทั้งหมด โจโกเมสกองหลังลิเวอร์พูลกล่าวว่าในช่วงเริ่มต้นฤดูกาลถ้าคุณบอกว่าเราจะอยู่ในตำแหน่งนี้ผมจะบอกว่ามันไร้สาระทันทีแต่กับจุดที่เราอยู่ตอนนี้มันไม่มีความหมายอะไรเมื่อถึงตอนจบฤดูกาลถ้าเราไม่ได้ชูถ้วยแชมป์มันจะรู้สึกเหมือนว่าเราเสียโอกาสครั้งใหญ่ไปอย่างแน่นอนขณะเดียวกันมีเพียง 3 ทีมเท่านั้นที่เคยคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้หลังจากตามหลังจ่าฝูง 11 แต้มขึ้นไปได้แก่อาร์เซนอลในปี 1997-1998 และแมนยูไนเต็ดในปี 1992-1993 และ 1995-1996 1996 และหากพิจารณาฟอร์มของลิเวอร์พูลในปัจจุบัน มันก็ยากที่พวกเขาจะพลาดรวมถึงแมนซิตี้เอง ก็ยังไม่อยู่ในฟอร์มที่จะกลับมาไล่กวดได้ทัน เจมี่ คาราเกอร์อดีตกองหลังลิเวอร์พูลซึ่งรับบทนักวิเคราะห์กล่าวทิ้งท้ายว่า ผมไม่คิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมีทางกลับมาได้ในตอนนี้ พวกเขาอาจจะแพ้อีก 4-5 เกม ระหว่างนี้จนถึงสิ้นสุดฤดูกาล มันทำให้นึกถึงลิเวอร์พูลเมื่อ 2 ปีก่อน และตอนนี้ซิตี้อาจจะต้องต่อสู้เพื่อชิงท็อปโฟร์ให้ได้เป็นอันดับแรก BBC Match of the Day รายงานว่าอาร์เนอร์ยืนยันอิบราฮิมาโกนาเต้และคอนเนอร์แบรดลีย์ไม่ได้ต้องพักนานตามข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ ส่วนคอสตาซิมิคาสแม้จะต้องฟื้นตัว แต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดีขึ้นแล้ว โกนาเต้และแบรดลีย์น่าจะต้องพักรักษาอาการบาดเจ็บเป็นเวลา 2-3 สัปดาห์ ผมเคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะตัดสินว่านี่เป็นเวลากี่สัปดาห์ เพราะตอนแรกคุณอาจจะคิดว่าเป็นแบบนี้ แต่สุดท้ายแล้วขั้นตอนสุดท้ายของการบาดเจ็บก็อาจแตกต่างกันไปเล็กน้อย แน่นอน พวกเขาจะไม่ได้ลงเล่นในสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าก็ทั้งคู่แหละ และจริงๆแล้วผมไม่คิดว่าคอสตาร์เองก็จะลงเล่นให้เราในสัปดาห์หน้าเช่นกัน นักเตะที่เรามีอยู่ตอนนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับพวกเขาที่จะต้องฟิตสมบูรณ์มากกว่าปกติ นั่นแหละเหตุผลที่ผมถึงต้องถอดเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนออกจากสนามในทันทีหลังจากลงเล่นไป 70 นาที แล้วเขาสามารถเล่นได้นานมากกว่านี้ เขาเล่นเกมได้ดีมาก ป้องกันได้ดีอีกครั้ง และเป็นภัยคุกคามสำคัญในแนวรุก ผมคิดว่าเขาเป็นคนจ่ายบอลให้โมซาลาห์จนทำให้ทีมมีสกอร์ขึ้นนำ1-0 แต่เราต้องเลือกที่จะถอดเขาเพื่อรักษาความฟิตของเขาเอาไว้ด้วยเช่นกัน อัปเดตอาการบาดเจ็บแบรดลีย์พร้อมแย้มวันคืนสนามกับลิเวอร์พูล มีรายงานว่าคอนเนอร์แบรดลีย์แบ็คขวาของลิเวอร์พูลอาจจะต้องพักรักษาตัวจนถึงปีใหม่ หลังเจออาการบาดเจ็บจากเกมชนะเรอัลมาดริดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแบรดลีย์เจออาการเจ็บแฮมสตริงในช่วงท้ายของเกมที่พบกับมาดริดเมื่อกลางสัปดาห์ ก่อนจะลงไปนั่งกับพื้นแล้วเดินออกจากสนามไปอย่างช้าๆ ข่าวเบื้องต้นระบุว่าดาวเตะวัย 21 ปีอาจจะต้องพักเป็นเวลาราว1เดือน แต่รายงานล่าสุดระบุว่าเขาอาจจะต้องใช้เวลารักษาตัวนานกว่านั้น คาดกันว่าอาการเจ็บแฮมสตริงจะทำให้แบรดลีย์ต้องพักจนถึงปีใหม่เลย ซึ่งอาจทำให้เขาพลาดการลงสนามไปถึง 9 นัด ลิเวอร์พูลจะพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเกมแรกของเดือนธันวาคม ต่อด้วยการเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด เอเวอร์ตัน ฟูแล่ม ท็อตแนมฮอสเปอร์ เลสเตอร์ซิตี้ และเวสต์แฮมยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีก นอกเหนือจากนี้หงส์แดงยังมีเกมเยือนคีโรนาในศึกแชมเปี้ยนลีกรวมถึงการเจอกับเซาท์แฮมป์ตันในรอบก่อนรองชนะเลิศคาราบาวคัพอีกด้วย นับเป็นข่าวร้ายสำหรับแบรดลีย์รวมถึงลิเวอร์พูลเพราะว่าอิบราฮิมาโกนาเต้ก็มีอาการเจ็บเช่นกัน แต่อย่างน้อยเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนหายเจ็บกลับมาเป็นตัวเลือกได้แล้ว ชาชาทาโวลิเอลี่นักข่าวชาวเบลเยียมยืนยันลิเวอร์พูลแจ้งไปยังไบเออร์เลเวอร์เซนถึงความสนใจที่พวกเขามีต่อเชอร์มี่ฟริมปงแล้วในเวลานี้ ตามรายงานจากสายข่าวเบลเยียมระบุว่าอาร์เนอร์เฮดโค้ชของทีมหงแดงมีความสนใจอยากที่จะเสริมทัพความแข็งแกร่งในตำแหน่งแบ็คขวาอย่างมากและมองว่าฟูลแบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์วัย 23 ปีก็เป็นตัวเลือกที่มีความเหมาะสมสำหรับทีมของเขา โดยตอนนี้มีการเปิดเผยว่าการเจรจาได้เกิดขึ้นแล้วระหว่างตัวแทนของ2สโมสรและตัวของฟริมปงเองก็สนใจและอยากที่จะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลเช่นกันแม้ว่าเลเวอร์เซนจะต้องการ 50 ล้านปอนด์สำหรับแบ็คขวารายนี้ก็ตาม พอจอยจากเดอะไทม์รายงานว่าตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลกำลังจะมีการรับสมัครตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายสรรหาทีมอะคาเดมี่คนใหม่หลังจากที่แมตต์นิวเบอรี่ที่ทำหน้าที่ในตำแหน่งนี้ได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นผู้อำนวยการฝ่ายสรรหาของเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปซึ่งนิวเบอรี่คนนี้ก็คือคนแรกที่พยายามเฝ้าติดตามและดูการพัฒนาของไรอันกราเฟนแบร์กตั้งแต่ที่เขาอายุ 13 ปีและยังติดตามดูตอนที่เขาเล่นให้กับอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัม U16 ที่สูงกว่าอายุของเขามากกว่า 3 ปีอีกด้วย ทั้งนี้ลิเวอร์พูลยังมีการเตรียมการที่จะขยายและปรับปรุงการดำเนินการของทีมแมวมองสโมสรโดยมุ่งหวังที่จะสรรหาผู้เล่นจากอะคาเดมี่ชุดต่อไปสโมสรวางแผนที่จะสร้างแนวทางปฏิบัติที่มีอยู่เพื่ออำนวยความสะดวกในการสรรหาบุคลากรที่มีพรสวรรค์ในท้องถิ่นระดับชาติและระดับนานาชาติ ลิเวอร์พูลต้องการมองหาผู้เล่นดาวรุ่งที่คาดหวังว่าจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเคอร์ติสโจนควีวินเคลเฮอร์และคอเนอร์แบรดลีย์คนต่อไปอีกด้วย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ